ทรงอนุญาตกัปปิยภูมิ 3 4 ชนิด ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงใช้ที่อันเป็นกัปปิยภูมิ ซึ่งสงฆ์สมมุติไว้ รูปใดใช้ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตกัปปิยภูมิ3ชนิดคือ 1. อุตสาวนันติกา กัปปิยภูมิที่ประกาศให้รู้กันแต่เริ่มสร้าง 2. โคนิสาธิกา กัปปิยภูมิเคลื่อนที่ได้ 3. คหปติกา เรือนของคหบดีที่เขาถวายให้เป็นกัปปิยภูมิ